แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
แมนยูคืนชีพ ฮีตันเผยความลับจิตวิญญาณใหม่ยุคอโมริม และซานโชกำลังเผชิญชะตาที่ไม่มีใครคาดคิด ทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้ รออะไรไปติดตามรับชมกันเลย
สวัสดีครับ แฟนบอลปีศาจแดงทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ ที่ทีมของเราทำได้แค่เสมอฟิออเรนติน่าด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งสำหรับคลิปนี้ยังมีกระแสข่าวที่น่าสนใจตามเดิม ต้องรับชมให้จบคลิปนะครับ ข่าวแรกดูเหมือนว่ากุนซือรูเบนอมอริม เริ่มที่จะแสดงฝีมือให้นักเตะเชื่อมั่นในตัวเขามากยิ่งขึ้น โดยล่าสุดทอมฮีตันเผยทีมค้นพบจิตวิญญาณใหม่ ภายใต้การคุมทัพของรูเบนอมอริม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีก ดูเหมือนจะกลับมาพังงาดอีกครั้งหลังจากฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและผลงานที่น่าผิดหวัง ด้วยอันดับต่ำสุดในยุคพรีเมียร์ลีก และความพ่ายแพ้ต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ในนัดชิงยูโรปาลีก ที่ดับฝันการไปแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ในช่วงปรีซีซั่นนี้ ทีมปีศาจแดงภายใต้การนำของกุนซือรูเบนอมอริม เริ่มแสดงให้เห็นถึงแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ โดยไม่แพ้ใครเลยใน สี่ นัดติดต่อกัน และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก่อนที่จะมาสะดุดทำได้แค่เจ๊ากับฟิออเรนติน่าในเกมเมื่อวานนี้ ผลงานในสนามสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนทั้งในแง่แท็กติก และความมุ่งมั่นของทีม การปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่นภายใต้การคุมทีมของอโมริมทำให้แฟนบอลเริ่มมองเห็นความหวังในการกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ ทอมฮีตันผู้รักษาประตูมากประสบการณ์ของทีม ออกมาเปิดใจผ่านบีนี่แมนสปอร์ตถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงในทีมตั้งแต่เริ่มต้นปรีซีซั่น ตั้งแต่ที่เรากลับมาฝึกซ้อมเมื่อ สี่ หรือ ห้า สัปดาห์ก่อน มีความรู้สึกของความเป็นทีมที่ชัดเจนมากขึ้น ทุกคนรู้ดีว่าเราต้องก้าวผ่านฤดูกาลที่ยากลำบากมา และตอนนี้เรามองไปข้างหน้า สิ่งที่เราแสดงให้เห็นในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์นี้มันสำคัญมาก ฮีตันกล่าวด้วยความมั่นใจ เขายังเสริมว่าเมื่อฤดูกาลเริ่มต้นขึ้น แน่นอนว่าจะมีความท้าทายรออยู่ ไม่มีฤดูกาลไหนที่ง่าย แต่เราพร้อมรับมือ และตอนนี้บรรยากาศในทีมคือความเป็นยูไนเต็ดอย่างแท้จริง มองโลกในแง่ดีและกระหายชัยชนะ ผมรู้สึกถึงพลังนั้นจริง ๆ นอกจากผลงานในสนามที่น่าจับตามองแล้ว แมนยูยังเดินหน้าเสริมทัพด้วยการคว้าตัวนักเตะฝีเท้าดี อย่างไบรอัน เอมเบโม มาเทอุส คุนยา ดิเอโก เลออน มาร่วมทีม รวมทั้งเพิ่มเปิดตัวเบนจามิน เชสโกกองหน้าตัวใหม่ การมาถึงของสี่แข้งใหม่นี้ ช่วยยกระดับคุณภาพและความมั่นใจให้กับทีมอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในแนวรุกและเกมรับที่ดูมีมิติมากขึ้น แฟนบอลต่างคาดหวังว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นคืนความยิ่งใหญ่ในฤดูกาลใหม่ รูเบน อโมริม กุนซือชาวโปรตุเกส ได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากทั้งนักเตะและแฟนบอล ด้วยแนวทางการทำทีมที่เน้นความสมดุลระหว่างเกมรุกและเกมรับ รวมทั้งการสร้างความสามัคคีในทีม สไตล์การเล่นที่รวดเร็วและดุดันของเขากำลังเริ่มผลิดอกออกผล และแฟนๆปีศาจแดงต่างตั้งตารอที่จะเห็นทีมของพวกเขา ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึง คำถามถึงแฟนบอล แมนยูจะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ได้หรือไม่ และคุณคิดว่ารูเบน อโมริม จะพาแมนยูกลับไปอยู่ในกลุ่มท็อปโฟร์ได้หรือไม่ บรรยากาศที่ทีมที่ฮีตันพูดถึง จะช่วยให้แมนยูรับมือกับความท้าทายในพรีเมียร์ลีกได้ดีแค่ไหน มาร่วมแสดงความคิดเห็น และบอกเราว่าคุณมองอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไว้อย่างไรนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ
ข่าวต่อไปน้องๆทีมงานยังคงตามติดอนาคตของจาดอนซานโชที่นอกจากจะถูกเททิ้งแล้ว ดูเหมือนว่าสโมสรจะไม่ใยดีกับเขาเอาเสียเลย หลังจากที่ซานโชไร้เบอร์เสื้อในห้องแต่งตัวใหม่ คาดว่าอนาคตของเขาดับสนิทที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกเปิดตัวสนามฝึกซ้อมคาริงตันที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ด้วยงบประมาณมหาศาลถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ภายใต้การนำของเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมคนใหม่ที่ตั้งใจยกระดับสโมสรให้กลับมาพังงาดอีกครั้ง การปรับปรุงครั้งนี้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆและนักเตะเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะห้องแต่งตัวทีมชุดใหญ่ที่ได้รับการออกแบบใหม่สุดทันสมัย แต่ท่ามกลางความตื่นเต้นกลับมีประเด็นร้อนที่จุดกระแสวิจารณ์ เมื่อจาดอนซานโชปีกตัวเก่งวัย ยี่สิบห้า ปี กลายเป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่ไม่มีหมายเลขประจำตัวในห้องแต่งตัวใหม่ ตามรายงานของซามูเอล ลักเฮิร์สจากแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวส์ถึงแม้ว่าซานโชจะได้รับการจัดสรรพื้นที่ในห้องแต่งตัวทีมชุดใหญ่ เช่นเดียวกับอเลฮันโด กานาโช แอนโทนี และไทเลลมาลาเซีย แต่สิ่งที่ทำให้เขาต่างออกไปคือการไม่มีหมายเลขประจำตัวติดอยู่ที่ล็อกเกอร์ สัญญาณนี้ชัดเจนว่าเขาอาจไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของรูเบน อโมริม กุนซือของทัพปีศาจแดง ซึ่งดูเหมือนจะตัดสินใจเด็ดขาดในการโละนักเตะที่ไม่อยู่ในวิสัยทัศน์ของเขา ทั้ง สี่ คนนี้ถูกแยกให้ฝึกซ้อมนอกทีมชุดใหญ่ และได้รับแจ้งให้มองหาสโมสรใหม่ตั้งแต่ช่วงที่ทีมเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่น สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดเมื่อเหลือเวลาเพียง สาม สัปดาห์ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลง แมนยูตั้งเป้าจะปล่อยนักเตะเหล่านี้ออกจากทีมให้เร็วที่สุด เพื่อปรับโครงสร้างทีมและลดภาระค่าใช้จ่าย ในขณะที่ซานโชยังคงอยู่ในความไม่แน่นอน เพื่อนร่วมทีมของเขาดูเหมือนจะมีเส้นทางที่ชัดเจนกว่า อเลฮันโดร กานาโช ปีกดาวรุ่ง ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีเรียบร้อยแล้ว และมีแนวโน้มสูงที่จะย้ายไปร่วมทัพสิงห์บลูในช่วงซัมเมอร์นี้ แอนโทนีปีกชาวบราซิล ตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรในยุโรป โดยมีข่าวลือว่าเขากำลังได้รับความสนใจจากทีมในลีกชั้นนำทั่วทวีป ไทเลลมาลาเซีย แบ็กซ้ายจอมบุก มีโอกาสหวนคืนสู่ลีกบ้านเกิดอย่างเอเรดิวิซี หลังจากเคยย้ายไปเล่นกับ พี เอส วี ไอโฮเฟนแบบยืมตัวในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว
ทั้ง สาม คนนี้ยังคงมีโอกาสกลับมาร่วมทีมแมนยูได้ หากการย้ายทีมไม่สำเร็จก่อนเดดไลน์ แต่สำหรับซานโชสถานการณ์ดูเหมือนจะเลวร้ายกว่านั้น เนื่องจากสัญญาณที่ชัดเจนจากสโมสรแสดงให้เห็นว่า เขาไม่มีที่ยืนในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกต่อไปแล้ว จาดอนซานโชเคยถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในวงการฟุตบอล แต่การย้ายมาร่วมทีมแมนยูด้วยค่าตัวมหาศาล เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด กลับไม่เป็นไปตามความคาดหวัง ปัญหานอกสนามและฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวาทำให้เขาค่อยๆหลุดออกจากแผนการทำทีม ล่าสุดมีรายงานว่ายูเวนตุสสนใจคว้าตัวเขาไปร่วมทีม แต่ติดปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยที่สูงลิ่วของนักเตะ ซึ่งอาจเป็นอุปสรรคใหญ่ในการย้ายทีมแบบถาวร ด้วยเหตุนี้การยืมตัวจึงดูเหมือนเป็นทางเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับซานโชในตอนนี้ อย่างไรก็ตามหากเขายังคงยืนกรานไม่ยอมลดค่าเหนื่อย อนาคตของเขาอาจยิ่งมืดมนยิ่งขึ้น การที่สโมสรเลือกที่จะไม่กำหนดหมายเลขให้เขาในห้องแต่งตัวใหม่ อาจเป็นสัญญาณสุดท้ายว่าเวลาของเขากับแมนยูใกล้จะหมดลงแล้ว การปรับปรุงสนามคาริงตันและการตัดสินใจเด็ดขาดของรูเบนอาโมริม แสดงให้เห็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ เป้าหมายของสโมสรคือการสร้างทีมที่แข็งแกร่งและเหนียวแน่น เพื่อกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกและเวทียุโรป แต่สำหรับนักเตะอย่างจาดอนซานโช กานาโช แอนโทนี และมาลาเซีย การเดินทางครั้งนี้อาจจะต้องจบที่สโมสรอื่น แล้วคุณคิดเห็นอย่างไรกับกรณีนี้ คุณคิดว่าจาดอนซานโชจะสามารถกู้ชื่อเสียงและฟอร์มการเล่นของเขากลับมาได้ที่สโมสรใหม่หรือไม่ การตัดสินใจของแมนยูที่ไม่ให้หมายเลขประจำตัวซานโช เป็นการตอกย้ำว่าเขาหมดอนาคตกับทีมจริงหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆใต้คลิปนี้มากันเยอะๆนะครับ
ข่าวต่อไปต้องบอกว่ายินดีต้อนรับสมาชิกคนใหม่สู่รั้วโอลด์แทรฟฟอร์ด เมื่อแมนยูไนเต็ดปิดดีลระเบิดเซ็นเบนจามินเซสโก แปดสิบห้า ล้านยูโร เสริมคมแนวรุก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีก ประกาศคว้าตัวเบนจามินเซสโกกองหน้าดาวรุ่งพุ่งแรงจากอาร์เบไลป์ซิกอย่างเป็นทางการ ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง แปดสิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ เจ็ดสิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ นี่คือการเซ็นสัญญาครั้งที่ สาม ของปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากมาเตอุส คุนยาและไบรอัน เอมเบโมที่ย้ายมาก่อนหน้านี้ เรียกได้ว่าแมนยูไนเต็ดกำลังสร้างทีมที่น่ากลัวสุดๆสำหรับฤดูกาลหน้า เบนจามินเซสโกวัยเพียง ยี่สิบสอง ปี คือหนึ่งในกองหน้าที่ถูกจับตามองมากที่สุดในยุโรป ฤดูกาลที่แล้วเขายิงไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูจากการลงสนามในทุกรายการให้กับไลป์ซิก และตลอด แปดสิบเจ็ด นัดในบุนเดสลีกาเขาซัดไปถึง สามสิบเก้า ประตูพร้อมทำ แปด แอสซิสต์ สถิติที่บ่งบอกถึงความอันตรายของดาวยิงชาวสโลเวเนียรายนี้ โอ้โห เบนจามินเซสโกตัวนี้ของจริงเลย มาดูกันว่าเขาจะพาแมนยูไนเต็ดไปได้ไกลแค่ไหนในฤดูกาลหน้า ดีลนี้คงไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มีคริสโตเฟอร์วิเวล ผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาบุคลากรของแมนยูไนเต็ด เขาคือแฟนตัวยงของเซสโก้มานาน และเชื่อมั่นว่าแข้งรายนี้จะกลายเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุกของทีมในอนาคต วิเวลทำงานหนักเพื่อปิดดีลนี้ และมันคือการพิสูจน์ว่าเขาคือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้แมนยูไนเต็ดกลับมาน่ากลัวอีกครั้ง เซสโก้ไม่ใช่แค่กองหน้าธรรมดา เขาคือกองหน้ายุคใหม่ที่ผสมผสานความเร็ว ความแข็งแกร่ง และสัญชาตญาณนักฆ่าเข้าด้วยกัน ความสูงของเขาทำให้เขาโดดเด่นในลูกกลางอากาศ ซึ่งเป็นสิ่งที่แมนยูไนเต็ดขาดหายไปในช่วงหลัง นอกจากนี้เขายังมีทีเด็ดในการยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษด้วย ที่อาจจะกลายเป็นอาวุธลับของทีมในฤดูกาลหน้า และที่สำคัญเขายังเด็กและมีศักยภาพให้พัฒนาอีกเยอะ ลองนึกภาพดูว่าถ้าเขาเก่งขนาดนี้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ปีแล้ว อนาคตจะขนาดไหน งานนี้ไม่ใช่แค่แมนยูไนเต็ดที่อยากได้เซสโก้นะ อาร์เซนอลและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เคยมีข่าวพัวพันกับดาวยิงรายนี้ โดยเฉพาะเดอะแม็กพายที่ยื่นข้อเสนอถึง สอง ครั้ง แต่เซสโก้เลือกที่จะสวมชุดสีแดงของแมนยูไนเต็ดและมุ่งหน้าสู่โรงละครแห่งความฝันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเท่านั้น นี่คือการตอกย้ำว่าแมนยูไนเต็ดยังคงเป็นจุดหมายปลายทางในฝันของนักเตะระดับท็อป แม้ว่าฤดูกาลหน้าทีมเราจะไร้รายการแข่งขันในเกมระดับยุโรปก็ตาม สุดสัปดาห์หน้าแมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอลในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกที่ทุกคนรอคอย คำถามคือรูเบนอโมริมกุนซือของทีมจะส่งซุปเปอร์สตาร์คนใหม่ลงสนามเป็นตัวจริงเลยหรือไม่ ด้วยเวลาเตรียมตัวเพียงหนึ่งสัปดาห์เซสโก้จะสามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้ทันหรือเปล่า หรืออโมริมจะเลือกเก็บเขาไว้เป็นทีเด็ดในเกมต่อๆไป นี่คือสิ่งที่แฟนบอลทุกคนต้องจับตาดู อย่าลืมคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และกดติดตามช่องของเราเพื่ออัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลที่น่าตื่นเต้นแบบนี้ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ